สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราเนี่ยก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับผมและสำหรับเนื้อหาที่เราเนี่ยจะมาทำกันในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของอิตาโดริยูจิกับโชโซหรือว่าโจโซนะครับพี่ใหญ่ของครรภ์คำสาปนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามมังงะเนี่ยครับก็น่าจะพอได้เห็นกันบ้างแล้วแหละเนาะว่าโจโซหรือว่าโชโซผมขอเรียกเป็นโชโซนะโชโซกับยูจินะครับทั้งสองคนเนี่ยเออมีความสัมพันธ์ที่แบบมันแปลกๆนะจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงยูจิจะเป็นครรภ์คำสาปหรออะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนดูกันดีกว่านะครับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเออมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับว่าผมเนี่ยคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับครรภ์คำสาปกันก่อนนะครับว่าครรภ์คำสาปเนี่ยมันคืออะไรครรภ์คำสาปนะครับมันก็เกิดขึ้นมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถพิเศษในการตั้งครรภ์ลูกของวิญญาณคำสาปได้นะครับแล้วผู้หญิงคนนี้นะครับก็ได้ไปเจอกับคาโมะโนริโทชินะครับนักคุณไสยที่ได้ชื่อว่าชั่วร้ายที่สุดเป็นจุดต่ำช้าของวงการคุณไสยนะครับแล้วผู้หญิงคนนี้นะครับก็ถูกคาโมะโนริโทชินะครับทำการทดลองอะไรต่างๆนานานะครับทำการตั้งครรภ์เก้าครั้งทำแท้งเก้าครั้งอะไรแบบนี้นะครับจนเกิดมาเป็นครรภ์คำสาปทั้งเก้านะครับแต่ว่าข้อมูลในการทดลองของคาโมะโนริโทชิกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ได้ถูกทำลายทิ้งไปโดยคาโมะโนริโทชินะครับจนทำให้ในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าคาโมะโนริโทชิเขาสร้างครรภ์คำสาปขึ้นมาได้ยังไงและหลังจากนั้นครรภ์คำสาปทั้งเก้าที่คาโมะโนริโทชิกับผู้หญิงคนนี้สร้างขึ้นมานะครับก็ได้ถูกผู้ใช้คุณไสยเบื้องบนนะครับเก็บผนึกเอาไว้นะครับเป็นวัตถุต้องสาปมาเป็นเวลากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับจนมาฮิโตะเนี่ยได้ทำการเข้าไปขโมยมานะครับแล้วก็เอาครรภ์คำสาปสามระดับแรกนะครับก็คือโชโซพี่คนโตเอโซพี่คนรองแล้วก็เคจิสุมาคืนชีพให้ไกเนื้อจนครรภ์คำสาปทั้งสามระดับแรกนะครับได้ไกเนื้อมาครอบครองอย่างที่เราเห็นกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่มาคร่าวๆของครรภ์คำสาปนะครับโอเคครับผมและเรื่องราวของยูจิกับโชโซนะครับมันก็จะเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ในตอนที่พวกยูจิโนบาระแล้วก็เมงุมินะครับไปปราบคำสาปที่ใต้สะพานยะโซฮาจินะครับในตอนนั้นเนี่ยทางมาฮิโตะนะครับก็ได้ส่งเอโซกับเคจิสุนะครับที่เป็นครรภ์คำสาปนะครับมาเก็บนิ้วของสุคุนะที่สะพานแห่งนั้นเพราะว่ามันมีคำสาปที่กินนิ้วของสุคุนะเข้าไปอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าทั้งเอโซเคจิสุนะครับก็ได้โดนยูจิกับโนบาระเนี่ยจัดการโดนยูจิกับโนบาระฆ่าตายไป ซึ่งโชโซที่เป็นพี่ใหญ่นะครับก็สัมผัสได้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชายของเขาทั้งสองคนก็คือยูจิกับโนบาระนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าครรภ์คำสาปเนี่ยครับจะมีสายสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นกันมากๆคือรักใคร่กลมเกลียวกันสุดๆนะครับเรียกได้ว่าตายแทนกันเลยก็ว่าได้ก็นั่นแหละครับเมื่อน้องชายสุดที่รักของตัวเองตายไปตั้งสองคนแบบนี้นะครับโชโซที่เป็นพี่ใหญ่นะครับก็ต้องการจะทำการแก้แค้นให้กับน้องชายตัวเองโดยการจัดการกับยูจิแล้วก็โนบาระนะครับผมจนกระทั่งเหตุการณ์เนี่ยมันก็ได้มาถึงภาคชิบูย่านะครับโชโซเนี่ยก็ได้มาเจอกับอิตาโดริยูจิเพื่อต้องการล้างแค้นและการต่อสู้ก็ได้ดำเนินขึ้นนะครับผลสรุปเนี่ยก็คือยูจิเนี่ยเกือบจะแพ้โชโซแล้วนะครับในระหว่างที่โชโซเนี่ยกำลังจะปิดชีพยูจินะครับโชโซเนี่ยครับก็ได้เห็นภาพครอบครัวนะครับเห็นยูจิเนี่ยอยู่ในครอบครัวของตัวเองนั่งกินข้าวนั่งแบบปาร์ตี้สนุกสนานกันอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้โชโซเนี่ยเกิดความลังเลขึ้นมาที่จะฆ่ายูจินะครับแล้วก็ทำให้โชโซเนี่ยสมองหลอนไปสักพักหนึ่งเลยนะฮะซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าโชโซที่เป็นพี่ใหญ่นะครับเขามีความสามารถในการตรวจจับหรือว่าเออสัมผัสได้นะครับถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวเขาเนี่ยกำลังจะตายหรือว่าเกิดเหตุการณ์อันตรายขึ้นแบบนี้นะครับเขาจะสามารถสัมผัสได้ผ่านทางสายเลือดนะครับเพราะว่าโชโซเนี่ยเขามีเทคนิคคุณไสยคือควบคุมโลหิตนะครับเขาสามารถควบคุมโลหิตได้แล้วก็สามารถสัมผัสสายเลือดของคนในครอบครัวของครรภ์คำสาปได้อะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้เป็นจุดประกายขึ้นมานะครับว่าโชโซกับยูจินะครับตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่นะครับยูจิเป็นครรภ์คำสาปหรือเปล่านะครับและหลังจากนั้นเนี่ยโชโซก็มองยูจิเป็นน้องของตัวเองนะครับแล้วก็บังคับให้ยูจิเนี่ยเออเรียกฉันว่าพี่หน่อยสิเรียกฉันว่าพี่อะไรแบบนี้นะครับยูจิเนี่ยก็คือแบบงงไม่เข้าใจนะครับว่าหมอนี่เป็นอะไรของมันขนาดแพนด้าเนี่ยยังถามยูจิเลยนะว่าเออนายเนี่ยปล่อยกลิ่นอะไรพิเศษหรือเปล่าคนที่เจอนายเนี่ยต่างก็บอกว่าเป็นครอบครัวของนายเลยทั้งนั้นอะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับโทโดบอกว่ายูจิเป็นเพื่อนรักอะไรแบบนี้นะครับมาโชโซเนี่ยก็บอกยูจิเป็นน้องรักอะไรประมาณนี้นะครับและหลังจากนั้นมานะครับบทบาทของโชโซกับยูจินะครับจากที่เคยเป็นศัตรูคู่แค้นนะครับมันก็กลายเป็นแบบบทบาทพี่ที่คอยปกป้องน้องชายคอยช่วยเหลือน้องชายทุกอย่างนะครับคอยแบบเออเรียกเรียกฉันว่าพี่หน่อยสิอะไรแบบนี้นะครับแบบมันก็ดูแบบฮาดีนะสำหรับคนอ่านแต่ในเรื่องเนี่ยมันน่าจะจริงจังน่าดูนะครับเพราะว่าคนตายเยอะมากแล้วข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราเนี่ยได้รู้มาก็คือไอ้สมองที่มันสิงเกโทอยู่ในปัจจุบันนะครับที่มีชื่อว่าเคนจาคุนะครับมันเคยไปสิงคาโมะโนริโตชิมาก่อนด้วยนะครับก็คือในตอนที่ผลิตครรภ์คำสาปนั่นแหละครับแล้วอีกประเด็นสำคัญเลยนะครับก็คือในตอนที่เปิดเผยใบหน้าของพ่อแม่ยูจิครั้งแรกนะครับแม่ยูจินะครับก็มีรอยเย็บหน้าผากเหมือนกับเกโทกับคาโมะโนริโตชินะครับซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าคุณแม่ของยูจินะครับอาจจะโดนเจ้าเคนจาคุเนี่ยสิงอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งโชโซเนี่ยครับก็เคยถามยูจินะว่าพ่อของนายเนี่ยมีรอยเย็บที่หน้าผากหรือเปล่านะครับแต่ว่ายูจิเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีผลสรุปคือไม่ใช่พ่อนะครับแต่ว่าเป็นคุณแม่ที่มีรอยเย็บที่หน้าผากแทน ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เกือบจะแบบยืนยันได้แล้วนะว่ายูจิกับโชโซหรือว่าเหล่าครรภ์คำสาปนะครับอาจจะมีสายเลือดที่เกี่ยวพันกันอยู่นะครับก็คือเป็นสายเลือดที่มาจากเจ้าเคนจาคุหรือว่าไอสมองสิงร่างคนนะฮะโอเคครับผมและต่อมาก็จะเป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับผมว่าเออยูจิมีอะไรเกี่ยวข้องกับครรภ์คำสาปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะยังไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ยืนยันแน่นอนนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะโอเคผมเนี่ยคิดว่ายังไงยูจิเนี่ยกับโชโซอ่ะมีสายเลือดที่เกี่ยวพันกันอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งคุณแม่ยูจิหรือว่าคาโมะโนริโตชิก็ต่างโดนเจ้าเคนจาคุสิงร่างอยู่นะครับผมเลยคิดว่ายูจิกับโชโซเนี่ยมีสายเลือดของเคนจาคุไหลเวียนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่ายูจิเนี่ยไม่ใช่ครรภ์คำสาปนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเคนจาคุที่มันเจ๋งกว่าครรภ์คำสาปนะครับเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยก็เคยลองผิดลองถูกในการสร้างครรภ์คำสาปขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับผมเลยคิดว่ายูจินะครับอาจจะเป็นผลงานที่แบบมันเจ๋งกว่าครรภ์คำสาปนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะว่ายูจิเนี่ยเขามีพละกำลังกายอะไรแบบเนี้ยเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือสามารถทนรับพิษหรือว่าทนรับพลังคำสาปของสุคุนะเข้ามาในร่างกายของตัวเองได้นะครับก็คือสามารถเป็นภาชนะของสุคุนะได้นั่นเองนะครับแล้วผมคิดว่าเคนจาคุกับสุคุนะเนี่ยครับน่าจะรู้จักกันนะครับเพราะว่าอุราอุเมะที่เป็นเออเด็กคนหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็นั่นแหละครับรู้จักทั้งสุคุนะรู้จักทั้งเคนจาคุนะครับผมผมเลยคิดว่าเออแผนการของเคนจาคุเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะทำการสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นภาชนะให้กับสุคุนะหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็อย่างที่เราเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าถ้าเกิดคนธรรมดาหรือว่าต่อให้คนที่เก่งขนาดไหนก็ตามเนี่ยกินนิ้วของสุคุนะเข้าไปเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยไม่มีทางรอดแน่ๆนะครับเผลอๆอาจารย์โกโจเนี่ยยังเอาไม่อยู่นะครับผมว่าอาจารย์โกโจก็ไม่สามารถกินนิ้วสุคุนะได้นะครับแต่ว่ายูจิเนี่ยเออสามารถทนรับแรงพลังคำสาปของสุคุนะได้นะครับดังนั้นนะครับผมเลยคิดว่ายูจินะครับอาจจะเป็นผลงานที่ถูกเคนจาคุสร้างขึ้นมาจากการตั้งครรภ์กับพ่อยูจิหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นผลงานที่สุดยอดที่อัปเกรดมาจากครรภ์คำสาปนะครับเพื่อจะทำให้ยูจิเนี่ยกลายเป็นภาชนะของสุคุนะนะครับแล้วเมื่อยูจิกินนิ้วของสุคุนะครบยี่สิบนิ้วแล้วสุคุนะก็อาจจะฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์สรุปนะครับก็คือผมคิดว่าแผนการของเคนจาคุเนี่ยครับก็คือสร้างยูจิขึ้นมาเป็นภาชนะแล้วเมื่อรวบรวมนิ้วได้ครบยี่สิบนิ้วสุคุนะก็จะฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์ก็คือสร้างยูจิขึ้นมาเพื่อจะฟื้นคืนชีพให้กับสุคุนะอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือความคิดเห็นของผมล้วนๆนะครับผมเป็นการแบบเออมโนเว่นเวอร์เลยนะสรุปในคลิปนี้นะครับผมยูจิกับโชโซมีความสัมพันธ์กันยังไงถ้าอิงจาก Official เนี่ยก็ยังไม่ได้มีหลักฐานยืนยันอะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยูจิกับพี่น้องเหล่าครรภ์คำสาปเนี่ยจะเป็นพี่น้องกันหรือว่ามีสายเลือดเกี่ยวพันกันนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปในวันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้นะครับผม โอเค และสุดท้ายถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ